สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ nobodyx ประกายแสง NuTTy นะ เออ เราอยู่ใน ไอ ดี ของพี่บัต nobodyx กันนะครับ มีคน request เข้ามาหลายคนนะครับ ว่าอยากเห็นอะตอมิกพี่บัตไปฟาดฟัน ย่อยยับในหมัดเดียวใส่บอสเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมก็เลย ขอพี่บัตแล้ว พี่บัตอนุญาตแล้วนะครับ โอเค ไปลุยกันครับนี่ครับ สุดยอดแห่งทีมครับ นี่เลยอะอะตอมิกครับ อาวุธนั้นแน่นอนครับสี่ดาวครับซามูไรทูเบอร์ซามูไรไรเดอร์ไลเบอร์ของเรา เออ แล้วก็นี่เซตจักรกลจัดหนักจัดเต็มฮะ โอ้โห มีสี่ดาวม่วงด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา นี่ครับห้าดาวม่วงครับ เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สามล้านสองแสน เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด เลยทีเดียวเชียว อัตรา critical เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้ครับอะตอมิคริซึมของพี่บัส SSR บวก ไปท้าดวลกิลกันครับ สู้ดวลกิล ไปที่โบลอสก่อนเลยครับโบลอสนั้นเหลือแค่เลือดแค่ ร้อย เอ็ม ครับ ร้อย เอ็ม เท่านั้นครับ ร้อย เอ็ม ก็จัดไปดิครับ จัดไปดิครับ เอาอะตอมิกไปแทนเกวินเลยแล้วกัน เป็น damage หลักไปเลย เออ ไป ลุยกันครับ ฟึบมา จังหวะนี้ผมขอกดมือ ผมขอกดมือไหนเปิดแอนิเมชันอยู่นะ เปิดแอนิเมชันโอเค ไป ลุย เมลสกาดครับ ไปลมหายใจกดก่อนเลยครับ ลมหายใจกด ปูดไป ปูดไปจังหวะนี้ปูดไป ปูดไปแล้วก็มาแล้วครับอะตอมิคิซึมย่อยยับในหมัดเดียวเลิศ ulti อาวุธสี่ดาวสุดหล่อเท่ไปครับย่อยยับในหมัดเดียวปั๊บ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 บ้าไปสามร้อยล้าน damage สามร้อยล้าน damage โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าจัดจัด นี่ก็ตีธรรมดาไปกระบองเหล็กเออไปตีธรรมดาให้หมดอะตีธรรมดาให้หมด อย่าเอาอย่าเอาย่อยยับในหมัดเดียวมันจะรอดไหมเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยกระดูกหักสีทองอ่ะยิงธรรมดาจิ้วจิ้วจิ้วเอ้ยเอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะ <laughs> อย่าบอกนะฉีกกระชากตีธรรมดาจึกตายโอเค โอเค สามร้อยล้าน damage ก็โอเคแล้วปึ๊บไปอ้าวแล้วทำไมมันตรงนี้มันขึ้นแค่สองร้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรรับรางวัลดิรับรางวัล ทำ damage ไปทีเดียวนี่ครับไฮไลท์ของเราครับ กาโร่ในวันนี้ฮะท้าสู้ไปเลยทีมหนึ่งทีมสองผมขอไม่พูดอะไรมากนะทีมสามก็แน่นอนครับพระเอกของงานก็คืออะตอมิกของเรานั่นเองนะครับก็มีเกริวครับเปิดก่อนไปเลยแล้วก็เกวินไล่เตะสร้างกระดูกหักสีทองใช่ไหมแล้วก็อะตอมิกคิซึมไปแล้วก็มีโบลอนนะครับตีแรงจัดๆแน่นอนเชิญรับชมเลยครับผมเออเดี๋ยวขอเปิดแอนิเมชันแค่รอบเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลาไปนะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ขอกดข้ามเลยกันมันแค่เอา buff โล่นะครับปู่บอม buff โล่ ปู่แฟง buff โล่ก็แทบเต็มแล้วครับส่วนนี้ก็พวกสร้างกระดูกหักนะครับ ก็ สร้างเต็มเรียบร้อยครับมาถึง damage หลักของเราแล้วครับถึง damage หลักเดี๋ยวตาแรกขอกดมือเปิดแอนิเมชันแล้วตาต่อไปก็จะเปิด auto นะครับผมอย่าเผลอไปกดกดข้ามนะเว้ย NuTTy อย่าเผลอไปกดข้ามนะเว้ยขึ้น super telekinetic ขึ้นแรงโน้มถ่วงนี้ ulti เลิศไปครับปึ๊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 บสร้างสร้างกระหน่ำสีแดงทั้งทีมนะเกวินไล่เตะมาสร้างกระดูกหางสีทองและดูนี่ครับย่อยยับในหมัดเดียวไปครับของพี่บัสครับอาวุธสี่ดาวพลังโจมตีสาม สี่ร้อยล้านหรือเปล่าใช่สี่ร้อยล้านหรือไม่ฟาดไปอีกทีหนึ่งสองร้อยหกสิบแปดล้านโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าพลังโจมตีเกือบสี่ล้านของพี่บัส ตีแล้วดูโบลอสดูโบลอสระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาล ไปครับจังหวะนี้อ่ะบึบอ่ะบึบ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 สี่ร้อยห้าสิบหกล้าน damage โอ้โห โอ้โห โคตรแรงโคตรแรงมาระบำข้ามมินาศอ้าวไม่มีลูกไฟใช้อย่างนี้อย่างนี้กระบองเหล็กไม่ได้ปั่นนะดิไม่เป็นไร turn ต่อไปมีแน่นอน turn ต่อไปโอ้โห สี่ร้อยล้านพระเจ้า นี่ผมอ่านตัวเลขผิดหรือเปล่า นี่ผมอ่านตัวเลขผิดหรือเปล่าตีธรรมดาไป เกวินไล่เตะ ส่วนขึ้นกลับมาและเกวินต้องขอเตะธรรมดาขอเตะธรรมดา โอเคไปไล่โจมตีกลับมาระบำข้ามมินาศสวนขึ้นกลับไปจังหวะนี้ระบำข้ามมินาศบ้าไปสามสิบ สามร้อยเจ็ดสิบล้าน <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะก่อนสนามแรงบิดเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ไปเลยใช้ไปเลยก็ได้หรือว่ายังไงดียกเลิกก่อนขึ้นซูเปอร์ไปก่อนขึ้นซูเปอร์ไปก่อนกรึบไปกรึบไปเอ้ยนี่ turn ที่สองแล้วนี่หว่านี่เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดมือไปก่อนเดี๋ยวเอาสนามแรงบิดให้ครบๆก่อนขอกดมือสนามแรงบิดฟึบแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวใน turn นี้ครับ Atomicism ครับ มาครับจังหวะนี้ปั๊บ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 ป้าไปสามร้อยสามสิบ สามสิบเจ็ดล้านนะสามร้อยสามสิบเจ็ดล้านเออนี่ผมอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านเกวินไล่เตะ <laughs> แรงจัดจัดแรงจัดจัดมาระเบิดถล่มดวงดาว เดี๋ยว turn ต่อไปค่อยกด auto แล้วก็ปิดแอนิเมชันละกัน โอเคสี่ร้อยห้าสิบสามล้าน damage มันจะแรงไปไหนครับเนี่ยโอ้โห turn turn หนึ่งนี่เป็นพันล้านเลยนะเอาเรื่องนะ นั่นน่ะไปแล้ว damage ไป หกพัน เจ็ดพัน ล้านแล้วนะเออ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ <laughs> ขี้เกียจนับมาพายุป่าเถื่อนไปครับไอ้ไม่ใช่อะตอมิก กระบองเหล็กเออกระบองเหล็กปั่นไปจังหวะนี้เกวินไล่เตะอืม มาเกวินตีธรรมดา โอเคเดี๋ยว turn ต่อไปปิดแอนิเมชันออกมาปล่อยหมัดครับปล่อยหมัดจากกาโร่มาจังหวะนี้ปึ๊บปับปึ๊บปับกิกกี้โบลอสคอยรับแรงกระแทกสบายครับ ระบำข้ามินาศสวนขึ้นกลับไปครับระบำคลั่งพังพินาศอับบ้าไปจังหวะนี้โหโคตรแรง โคตรแรงมา ลุยกันเลยครับปิดแอนิเมชัน สู้ต่อไปและกด auto นั่นแหละครับสนามแรงบิดไปแล้วขึ้น super telekinetic ไป แล้วเกวินไล่เตะมาจังหวะนี้ครับย่อยยับด้วยหมัดเดียว Atomicism ไป damage ค่อนข้างจะคงตัวคงที่นะครับผมจังหวะนี้ไปอีกครับโอ้โหมันถึกขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยเกวิกาโร่สวนขึ้นกลับมาระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไปจังหวะนี้ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน damage โคตรแรงเกวินไล่เตะสร้างกระดูกหางสีทองพร้อมระบำข้างพังพินาศสูงเนี่ยว่าไปจังหวะนี้สี่ร้อยโอ้โหอะตอมิกฟันฟันเบากว่า ไอ้นี่นะด้วงนะด้วงงัดไปแรงกว่านะเนี่ยโอ้โหแล้วกระบองฟาดโคตรแรงโอ้โหแรงทุกตัวครับเอาง่ายๆแต่แต่อะตอมมันมีย่อยยับในบัตรเดียวสองรอบไงเออสองรอบมันก็แรงกว่างัดของอาชูราคาบุโตะนะเออมาครับจังหวะนี้มีสะท้อนด้วยระบำคามินหน้าส่วนขึ้นกลับไปบ้าไปจังหวะนี้อุ้ยดวงทำ damage เยอะกว่าว่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่าวะเออเพราะว่าด้วงมันสองจังหวะเหมือนกันไงด้วงมันมีสวน ulti ไปนะมาครับจะทำ damage ไปได้สักเท่าไหร่มารับชมครับสามร้อยเอ้ยมันลดลงเรื่อยๆต้องติดคีย์หรือเปล่าต้องติดคีย์เอ้ยสามร้อย สามร้อยโอเคสามร้อย สามร้อย โอ้โหเอาเรื่องฮะระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไปจังหวะนี้ปื้อปื้อปื้อไปโอ้โหเกวินไล่เตะฮะ มาครับจังหวะนี้ครับระบำข้างพังพินาศครับปื้บไป เกวินไล่เตะ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องจัดจัดกระบองเหล็กควงไปจังหวะนี้พายุป่าเถื่อนพายุป่าเถื่อนไปโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบสี่ สี่ร้อยยี่สิบกว่าล้านนะเอาเรื่องฮะ เอาเรื่องฮะเกวินไล่เตะฮะกาโลศูนย์ขึ้นกลับมา โอ้โหปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับ turn ที่สี่นี้กิกี้โบลอยบอกรับอะไรเงี้ยได้สบายครับระบำเข้าไม่น่าสวนขึ้นกลับไปครับโอ้โหมีกรเร็วเร็วกว่านี้ไหมครับผมอยากเห็นจริงๆว่าจะฟันจนถึง turn ที่แปดนี่มันจะแรงขนาดไหนไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆครับยาวๆกันไปครับนี่ฮะเป็นอะตอมิกมาอีกครั้งหนึ่งครับย่อยยับในหมัดเดียวมาสามร้อยเจ็ดสิบล้านกับ อีกสองร้อยแปดสิบล้านทำไมไม่เท่ากันเลยสักรอบเพราะว่า ย่อยยับในหมัดเดียวมันมีฟันหลายรอบแล้วแต่ละรอบมันไม่ได้ติด critical บ้างติด critical บ้าง นะครับผมคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ระเบิดถล่มดวงดาวนี่แรงจัดๆแรงจัดๆแต่ถ้าจะให้คำนวณแล้วระบำข้างพังพินาศกับกระบองเหล็กเอออย่าดูระบำข้างพินาศสี่ร้อยล้านใช่ไหม กระบองเหล็กเป็นไงฟาดฟาดไปจังหวะนี้สองร้อยกับสี่ร้อยรวมเป็นหกร้อยเออประมาณหกร้อยทุกตัวประมาณเกือบหกร้อยทุกตัว เออแต่กระบองเหล็กหกร้อยแรงจริงแรงจริงระบำข้างพินาศส่วนขึ้นไปเมื่อกี้สี่ร้อยเอ่อเมื่อกี้สี่ร้อยใช่ไหมวะสามร้อยกับสามร้อยหกร้อยอยู่ดีโอเคประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเออมากาโลสวนขึ้นกลับมา แล้วก็อะตอมิกย่อยยับในหมัดเดียวบ้าไปสามร้อยล้านกับอีกจึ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 กสองร้อย เก้าสิบล้านก็ประมาณหกร้อยล้านอ่ะประมาณหกร้อยล้าน มาระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลปรากฏโบลอสทำ damage น้อยสุด <laughs> แต่แต่ครั้งเดียวครั้งเดียวของโบลอสนี่แรงนะครั้งเดียวของโบลอสนี่แรงนะระบำข้ามมัมมินาศบ้าไปสี่ร้อยล้าน ด้วงนี่แรงจัดนะด้วงนี่แรงจัดจัดปอป้าบ บ้าไปโอ้โหกระบองเหล็กแรงเกินกระบองเหล็กแรงเกินถ้ามีหลอดเลือดนี่กาโลคงหมดไปแล้วล่ะดูดิดู damage พี่บาเดชจัดทะลุทะลุหลอด damage รวมอยู่แล้ว <laughs> ใน turn ที่หกนี้นะ ระบำข้างไปไม่น่าไปอีกแถม damage ให้อีกอือหือแรงจัดๆแล้วก็นี่ฮะ คืน super telekinetic นี่อันนี้เบาสุดแล้วอันนี้เบาสุดแต่ว่าสร้างกระหน่ำให้ทั้งทีมไงกระหน่ำให้ทั้งทีมฟาดไปย่อยยับในหมัดเดียวสามร้อยแปดสิบล้านกับ บ้าไปจังหวะนี้อีกสองร้อยเก้าสิบล้านปุ๊บสรุปอ่านผิดหมดเลยใช่ไหม สรุปมันมันหลักร้อยล้านหรือว่าหลักสิบล้านวะเนี่ยไม่เป็นไรจังหวะนี้เอามันไว้ก่อนระเบิดถล่มดวงดาวไปเกือบหกร้อยล้านเนี่ยเอาเรื่องอะเอาเรื่องอะระบำข้างพังมินาศจังหวะนี้บึ้บไปสี่ร้อยอุ้ย damage damage ด้วงคงที่สุดแล้วมั้ง damage ด้วงคงที่สุดแล้วพายุป่าเถื่อนไปโอ้โหโคตรแรงรวมๆแล้วหกร้อยกว่าล้านทุกตัว ยกเว้นโบลอสแต่โบลอสมันจังหวะเดียวแรงๆไปเลยไงจังหวะเดียวแรงๆเลยระบำข้างพังมินาศว่าไปโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงอาชูราคาปุโตะเรา คืนซูเปอร์ไปคืนซูเปอร์จังหวะนี้ใน turn ที่แปด turn สุดท้ายครับมาดู damage รวมกันครับย่อยยับในบัตรเดียวไปบ้าไปโอ้ยมันเบาลงมันเบาลงจังหวะนี้บ้าไปโอ้โหติดต้านทาน ติดต้านทานเกวินไล่เตะกาโลสับคืนกลับมาแล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลปุ๊บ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 สี่ร้อยหกสิบล้านมันเบาลงนะเออตอนแรกมันห้าร้อยกว่าล้านอ่ะระบำข้างพังมินาศ บ้าไปจังหวะนี้สี่ร้อยนี่ damage คงที่สุดแล้วสำหรับดวงอาชูราคาปุโตะของเรา สวนคืนกลับมาติดสะท้อนไปนิดหน่อยแล้วก็มาแล้วก็พายุป่าเถื่อนพายุป่าเถื่อนเอ้ยเบาลงเบาลงเบาลงจริงเบาลงจริงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราจะทำ damage โคตรเยอะโคตรอภิมหาเยอะครับเกวินไม่ใช่กาโร่สวนขึ้นกลับมาจังหวะนี้แล้วก็ระบำข้ามมินาสวนขึ้นกลับไปจะปิด job ครับปิด job จังหวะนี้ว่าไป เดี๋ยวนับ damage รวมกัน ปึ๊บ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านสองพันแปดร้อยล้านครับโอ้โหพระเจ้า พระเจ้า สองพันแปดร้อย เอ็ม ตีครั้งเดียวชนะชนะทุกคนที่ตีมา สองสาม รอบนะครับประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ